Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ของครูเปิ้ลสายฝอ English and Love Coach ครูสอนภาษาอังกฤษและสอนเทคนิคหาแฟนฝรั่งค่ะครูเปิ้ลอยู่สวีเดนนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นวันหยุด holiday เนาะของครูเปิ้ลเองนะคะวันนี้นะคะครูเปิ้ลกับครอบครัวนะคะป๊าป๊าริกาแล้วก็น้องเซรีน่าเนี่ยจะพากันเดินทางนะคะ ไปทำบุญที่วัดค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดไทยในสวีเดนนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะไปกันที่วัดสันตินิวาสนั่นเองนะคะ มันยังไม่เคยไปเลยเป็นครั้งแรกที่เปิ้ลจะไปเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่มาเคยได้ยินชื่อที่วัดนานแล้วนะคะ ก็ในช่วงนี้นะเป็นช่วงโควิดก็จริงนะ แต่ว่าเปิ้ล ส่งเรียกว่าโทรไปถามทางที่วัดแล้วนะคะ ว่าต้องจองไหมเขาบอกว่าถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาได้เลยมาตอนเช้าก็ได้ก่อนเพลหรือหลังเพลก็ได้เราวันนี้เราก็เลยว่าจะไปถวายสังฆทานทำบุญให้คุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ ร้องทำไม ให้ร้อง
I want ice cream.
You want ice cream?
Yes.
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยว <laughs> โอเค มาดื่มกาแฟกันก่อน What you drink? Black coffee?
Yes.
แล้วมาดูว่าเรากินอะไรกัน เราว่าจะเอาน้ำส้มให้น้องเซนะคะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ต small shop Pressbyrån น้องเซอยู่นี่ ฮ่าฮ่าก่อนไป มีขนมปังด้วย นี่ขนมปังไอศครีม ไอศครีมแมกนัม ราคาไอศครีม เหมือนบ้านเราเลยค่ะ แต่ What do you want, Papa?
I don't know.
<laughs>
I'm thinking smooth.
Smoothie ไปขึ้นรถไฟ
รถไฟ
ไปทำบุญที่วัดกันค่ะ
รถไฟ
รถไฟให้ นี่คนน้อยอยู่นี่ ไปไหนลูก เราจะไปไหนกันคะ
รถไฟนี่
รถไฟอยู่ไหนคะ
อันนี้
เออ เราจะไปขึ้นรถไฟ รถไฟอยู่นู่นใช่ไหม นู่นอยู่ตรงนู้นกัน เดี๋ยวไปรอรถไฟค่ะ วันนี้เงียบมากเลยนะ Today is like a good weather.
Very good weather. Are you excited?
Yeah.
It's your first time?
No, we've been at Wat Santinivas before.
Oh, is it?
Yep. <clears throat> 2 years ago, I think, or three,
Really?
2 or 3 years ago.
Why I don't remember? เมื่อกี้ตอนเปิดต้นคลิปเปิดคลิปไปนะ บอกว่าเขาเป็นครั้งแรกที่ได้ไป Seriously, I don't remember. น่าจะ
It was the first place we went to.
Oh yeah, I thought it was another one.
No.
โอ้ใช่ เคยมา
Knappen.
ครั้งแรก
Jag vet inte om mamma plockar med sig den.
นะคะแต่ครั้งแรกตั้งแต่ I think the first time when I came here.
Yeah.
เออครั้งแรกตั้งแต่ตอนยังไม่ได้แต่งงานมั้งเพิ่งคบกันหรือเปล่ามา We not married yet.
No.
เออเออใช่ใช่ลืมไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยตายแล้วโกะหนึ่งไปโกะแล้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้มานานแล้วเนาะน่าจะ 2 years ago, 3 years ago, like that.
No, it's probably more.
More, 3 years ago, I think.
2000, yeah, no, 2017.
2 ปี 17,
Yeah.
yeah, like that. เออ3-4 ปีว่าอยู่โกะมากเลย แต่ก็จริง ๆ นานแล้วที่ไม่ได้ไปที่วัด เพราะปกติเราจะไปกันที่วัดวอมเดอร์นะคะวอมเดอร์นั่นแหละเนาะ
Västerhaninge, Vendelsö.
No, I mean normally the last time we went to Värmdö Temple
I go to, yeah.
คือไปที่ วัดวอมเดอร์นี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดสันตินิวาสกันนะคะ
We're gonna
เพราะว่าโอเค อ่ะ เดี๋ยวไปกัน ขึ้นรถไฟกันอีกแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เมืองนั่งรถไฟมาใกล้แล้วค่ะ ใส่หน้ากากเตรียมพร้อมค่ะทุกคน นี้นะคะทุกคนเราก็ใกล้จะถึงแล้วเดินอีกประมาณสัก2-3 นาทีก็ถึงแล้ว เรานั่งรถบัสสาย 824 นะคะ มาจาก Haninge Centrum นะคะ แล้วก็มาลงที่ซาเกนประมาณสัก 10 ป้ายสถานีรถบัสนะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่นะคะ เดินไปนะคะ วัดที่นี่ก็คือค่อนข้างจะอยู่ชานเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนั่งรถบัสเข้ามาหน่อยหรือว่าถ้าเกิดมีรถขับเข้ามาก็มาได้เลยอ่ะไปใกล้ละใกล้ละอีกนิดค่ะ เราจะเห็นชื่อวัดสันตินิวาสนะคะเอ็มวาแกนนี่เข้าไปอีก ไปลุยค่ะ จากถนนใหญ่นะคะ <sighs> อาคารวัดที่นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เจอแล้ว ไปค่ะ ถวายสังฆทานให้วัดถวายเงินให้วัดด้วยนะพ่อนะได้เงินไปใช้ในสวรรค์ได้เงินใช้นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีข้าวสารมีขนมมีอะไรกินเด้อพ่อเด้อพ่อมารับบุญเอาเด้อจากลูกวัดเด้อสาธุพ่อสมศักดิ์สุขไหม